การเตรียมตัวนะคะเพื่อที่จะสอบรับทุนเนี่ยมันก็ไม่ยากนะแต่ว่าน้องเนี่ยจะต้องใช้เวลากับมันก็คือว่าอย่างแรกนะคะต้องไปหาก่อนว่าแหล่งทุนเนี่ยมันจะมาจากที่ไหนอย่างที่พี่นุ้ยใช้ประจำเลยเนี่ยก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเราก็จะต้องเข้าไปดูว่าเอ๊ะทุนนี้เนี่ยมันจะเปิดเมื่อไหร่รับสมัครเมื่อไหร่มันต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างนะคะและพอหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ต้องพยายามว่าเอ๊ะมันมีหลักฐานอะไรบ้างนะมันต้องการเกรดเท่าไหร่เราก็จะพยายามทำเกรดให้มันได้ตามนั้นไงกรณีที่ว่าเราแบบมีแผนระยะยาวนะแต่ถ้าเกิดแบบน้องอยู่ปีสี่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็เพิ่งมาเปิดดูเนี้ยแล้วก็ต้องเห็นว่าเอ้ยทุนนี้นะมันเกรดเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสมัครได้ไหมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ไปเตรียมเอกสารหลักฐานมาก็จะเห็นว่าข้อมูลหลักๆที่พี่นุ้ยใช้นะก็คืออินเทอร์เน็ตน้องก็ต้องดูว่าเออทุนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ จากนั้นนะมันก็จะเป็นเรื่องของวิธีการติดต่อใช่ไหมคะก็การติดต่อเนี่ยเขาก็จะมีอีเมลไว้ให้อย่างสมมติว่าพี่นุ้ยเนี่ยก็จะไปซื้อหนังสือเล่มนึงมาก็จะมีหนังสือที่พี่นุ้ยใช้นะคือทุนเรียนฟรีมีทั่วโลกใช่ไหมคะเล่มนั้นกับเล่มที่พี่นุ้ยให้อัปเดตล่าสุดอันนี้เป็นหนังสือของตัวเองที่ทำออกมานะก็คือเคล็ดวิชาคว้าทุนเนี่ยการที่เราจะสมัครนะคะน้องก็ต้องดูก่อนว่าทุนนั้นเนี่ยมันเปิดหรือเปล่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเป็นทุนที่มาจากปีที่แล้วอย่างเงี้ยและปีนี้มันจะเปิดไหมเหมือนกับว่าข้อมูลมันไม่ได้อัปเดตให้ไงพี่นุ้ยก็จะใช้วิธีว่าเราอาจจะใช้โทรศัพท์ก็ได้ค่ะโทรศัพท์ไปติดต่อที่สถานทูตสมมติว่ามันเป็นทุนสถานทูตคือก่อนอื่นเนี่ยน้องต้องดูก่อนว่าเอ๊ะทุนนั้นเนี่ยมันมาจากที่ไหนอ่ะก็อาจจะโทรศัพท์ไปถามเขาหรือเราก็อาจจะใช้วิธีว่าเออเป็นอีเมลได้ไหมนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องตามว่าเขาจะตอบอีเมลกลับมาหรือเปล่านะคะหรือบางทีอ่ะอีกแหล่งหนึ่งนอกจากจะเป็นหนังสือเป็นอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะไปเดินหาตามนิทรรศการศึกษาต่อต่างประเทศได้ด้วยนะคือการไปเดินงานแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเราจะไปถึงแล้วเราแบบไปดูทุนไปเอาหนังสือที่แบบแนะนำมหาวิทยาลัยอย่างเดียวเราก็ต้องไปถามเขาด้วยว่าเอ้ยทางสถาบันคุณเนี่ยพอมีทุนจะให้เราหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ถามเนี่ยทางนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ไงว่าเรากำลังมองหาสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมคะพอถามปุ๊บมันก็เป็นการเปิดช่องให้ตัวน้องเองเพื่อว่าน้องเนี่ยจะได้มีคนที่คอยติดต่อแล้วก็เดินเข้าไปได้อย่างสบายๆนะคะ ก็ทุนที่มีนะคะมันก็จะมีทุนหลากหลายเอาเป็นว่าพี่นุ้ยจะแนะนำโดยการแบ่งตามคนที่ให้ทุนแล้วกันนะคะอย่างทุนที่เห็นชัดๆเนี่ยก็จะมีจากหน่วยงานราชการในเมืองไทยก็เป็นหน่วยงานในเมืองไทยนี่แหละค่ะอย่างที่พี่นุ้ยได้เนี่ยก็คือจะเป็นทุนของกพนะคะตามความต้องการของกระทรวงศึกษาธิการตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือว่ากพเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับตัวกลางที่คอยรวบรวมทุนมาอย่างสมมติว่าทางราชการเนี้ยเขาต้องการคนกลับมาทำงานโดยมีความรู้ตามสาขาแบบนี้เขาก็จะเหมือนกับเป็นตัวที่แบบเป็นตัวคอยประชาสัมพันธ์คอยคัดเลือกนักเรียนทุนไว้ให้อันนี้ก็เป็นทุนกพนะคะแล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็จะมีทุนที่มาจากที่อื่นก็คือมาจากต่างประเทศเลย ซึ่งอาจจะเป็นทุนจากสถานทูตก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นทุนที่แบบมาจากมหาวิทยาลัยที่นู่นก็ได้นะ คือน้องๆก็ต้องเลือกสมัครไปนะคะว่าเราแบบไหนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆก็พยายามสมัครเยอะๆอ่ะมันจะได้โอกาสเป็นของเราไง อย่างที่พี่นุ้ยได้อีกทุนนึงนะคะ นอกจากทุนกพพี่นุ้ยก็จะได้ทุนของบริษัทเชลค่ะ เชลก็แน่นอนนะทำน้ำมันใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นทุนที่เหมือนกับเขาเนี่ยให้ทุนร่วมกันค่ะ ระหว่างบริษัทเชลกับทางรัฐบาลอังกฤษ ก็คือรัฐบาลอังกฤษนะคะเขาก็จะแบบมีเหมือนกับเป็นทุนสนับสนุนให้ประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยเราเนี่ยก็ถือเป็นกำลังพัฒนานะคะ พี่นุ้ยก็เลยจะไปได้ทุนตัวนั้นที่เป็นร่วมกันระหว่างเชลกับรัฐบาลอังกฤษนะคะ แต่ว่าน้องๆไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าทุนเนี่ยมันมีเยอะมาก จริงๆเนี่ยก็คือว่าสมมติว่าถ้าน้องเนี่ยสมมติไม่ได้ทุนจากในส่วนของทางหน่วยงานราชการก็ดี หรือว่าไม่ได้ทุนจาก หน่วยงานอะไรพวกนี้ น้องสามารถที่จะไปถามทางมหาวิทยาลัยได้เลยตอนที่สมัครว่า ตอนที่สมัครนะคะ ช่วยระบุไว้ว่า เอ๊ะ มันจะมีทุนการศึกษาให้เราบ้างไหม โดยทุนตรงนั้นเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทุนที่เต็มไง แต่มันจะเป็นทุนที่แบบให้มาบางส่วนนะคะคืออาจจะเป็นการลดหย่อนค่าเรียนก็ได้ หรืออาจจะเป็นเป็นการให้เบี้ยเลี้ยงในกรณีที่แบบบางทีเราต้องไปทำงานอะไรเขา เช่นว่าไปช่วยครูทำวิจัย ไปช่วยสอนอย่างนี้ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองได้ไปพอสมควรเลยนะ และทุนมหาวิทยาลัยเนี่ยจะบอกว่า requirement หรือว่าข้อกำหนดในการสมัครของมันเนี่ยมันจะไม่โหดไง มันจะไม่โหดเหมือนกับพวกทุนแบบจากราชการหรือรัฐบาลอะไรแบบนี้ ก็ต้องลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูนะคะ